สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชี้หน้าหานายยอดรัก แล้วก็มีคนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าแต่งตัวดูดีกว่าใครเพื่อน หน้าจีนนั่นแหละ เฮ้ย นายเข้าไป ไอ้คนนั้นก็บอก โอ้ได้เลยครับศิษย์พี่ แล้วเขาก็ตะโกนชื่อท่า ฝ่ามือขย่ำเสือ เข้าไปขย่ำนายยอดรัก นายยอดรักแบบเอ้ยถอยหลังก่อน หลบการขย่ำของเสือ ชายคนนี้ไป โอ้โห นายก็เป็นยอดยุทธสินะ และการต่อสู้จึงเริ่มขึ้น เฮ้ย ศิษย์พี่ใหญ่สั่งลูกน้องตัวเองเข้าไปลุมมัน อย่าให้มันได้ตั้งหลัก แล้วก็โดนฝ่ามือขย่ำเสือเข้าไป นายยอดรักที่กำลังหลบฝ่ามือขย่ำเสือ มีได้การละกระบี่ต้องใช้กระบี่ แต่ทันใดนั้นเอง ฝ่ามือขย่ำเสือก็ขย่ำกระบี่เขาแตกเป็นเสี่ยงๆเลย โอ้อะไรเนี่ย นี่สินะยอดยุทธ ไม่มีกระบี่แล้ว จะเข้านอนก็ ไม่มีอาวุธจะใช้ยังไง แต่เขาก็คิดขึ้นได้วรยุทธ์อีกวรยุทธ์หนึ่งที่ไม่ต้องใช้กระบี่ ฝ่ามือฝันหวาน แล้วก็สับไปที่สันคอ จอมยุทธคนหนึ่งที่ทำกระบี่เขาแตกสับหลับไปทันที ฝ่ามือฝันหวานอะไรกันนี่ จอมยุทธอะไรกัน แต่มันวรยุทธ์ดีไม่เห็นเคยได้ยิน หรือมันสำนักเดียวกันเปล่า แต่ไม่สนแล้วต่อสู้เริ่มขึ้น ฝ่ามือขย่ำเสือ ฝ่ามือขย่ำเสือเริ่มไม่ได้ผล ศิษย์พี่ใหญ่ก็ชักกระบี่ออกมา กระบี่ปราบเสือ แล้วเจอวรยุทธ์ของข้าไปซะ แล้วก็กระโจนมา แล้วตะโกนชื่อว่า เสือตะครุบเหยื่อ ถือดาบไล่ฟัน ส่วนนายยอดรักก็ใช้ฝ่ามือฝันหวานสับคอไปหลายคน จนเหลือศิษย์พี่ใหญ่ที่เหมือนคลุ้มคลั่งไปแล้ว